สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ ที่ติดตามเพจร้านเจโมบางกรวยค่ะ วันนี้เจโมบางกรวยนะคะ ก็จะมาขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่ติดตามรับชม เดี๋ยววันนี้นะคะแอดมินก็จะนำ เอ่อเป็นใบภาวนานะคะ เป็นใบภาวนาเบี้ยแก้ของทางวัดหูช้างนะคะ ที่สมัยก่อนนะคะ เขาจะมีแจกนะคะ เวลาที่ ลูกศิษย์ลูกหาค่ะ ไปเช่าเบี้ยแก้ที่ตู้วัตถุมงคลวัดหูช้างนะคะ แต่มายุคนี้นะคะ ปัจจุบันเนี่ยค่ะ ก็จะไม่มีให้แล้วนะคะ เป็นใบภาวนาแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ถ้าเป็นยุคต้นๆนะคะ ก็น่าจะเริ่มที่ใบเนี้ยค่ะ ใบนี้นะคะ เป็นใบที่หลวงพ่อตีท่านทำเบี้ยนะคะ อันนี้ นี่นะคะ ตอนนั้นก็เขาจะเขียนใบนะคะ หลวงพ่อตีอายุเจ็ดสิบเอ็ดปีค่ะ ก็ย้อนกลับไปนะคะ ตอนนี้หลวงพ่อตีอายุแปดสิบสามนะคะ ปีหกสี่ นี่นะคะ ก็จะเป็นใบภาวนาอย่างนี้นะคะ อันนี้เป็นใบภาวนาจากทางวัดนะคะ แต่ทางร้านนะคะไม่ได้มีแจกแล้วนะคะ เพราะว่าเบี้ยแก้รุ่นใหม่ๆนะคะ ไม่มีใบภาวนามาให้นะคะ แต่ร้านเรานะคะจะถ่ายเอกสารไว้ให้ค่ะ จะถ่ายเอกสารเป็นใบภาวนาเบี้ยแก้อีกอย่างหนึ่งนะคะ เดี๋ยวจะให้ชมค่ะ อันนี้เอามาดูของทางวัดก่อนนะคะ อันนี้ค่ะ นี่นะคะ ปีนั้นทางวัดคงออกเป็นท้าวเวสสุวรรณค่ะ ข้างด้านหลังก็เลยเป็นอย่างนี้นะคะ เป็นวัตถุมงคลที่ทางวัดออกในช่วงปีนั้นนะคะ ก็มีหลายแบบนะคะ จริงๆมีเยอะกว่านี้ค่ะ ลูกศิษย์ลูกหาบางท่านเขาก็สะสมไว้เยอะนะคะ จริงๆมีเยอะกว่านี้ แต่บางทีแอดมินก็แจกลูกค้าไปบ้างนะคะ เวลาลูกค้าเช่าเบี้ยอายุเก่าๆอะค่ะ แต่ตอนนี้คงไม่ได้แจกแล้วนะคะ เพราะว่าเหลือไม่กี่ใบแล้วค่ะ เหลือส่วนใบนี้นะคะ ใบนี้จะเป็นเป็นรูปหลวงพ่อตีนะคะ นั่งด้านหน้าเนี่ยค่ะ แล้วก็ด้านหลังจะเป็นรูปหลวงปู่รอดวัดนายโลงนะคะ ก็คือต้นสายของเบี้ยแก้วัดหูช้างค่ะ ด้านด้านขวามือนะคะ จะเป็นรูปหลวงปู่กีนะคะ หลวงปู่กีก็คือเจ้าอาวาสองค์ก่อนนะคะ ของวัดหูช้างก็คือหลวงพ่อตีเป็นหลานแท้ๆของหลวงปู่กีค่ะ นี่นะคะ ใบนี้นะคะก็จะมีทั้งรูปหลวงปู่รอด หลวงปู่กีนะคะ ที่เป็นอาจารย์นะคะ ของหลวงพ่อตีนี่นะคะ ใบนี้ก็หลวงพ่อตีอายุเจ็ดสิบสองนะคะ ก็ไล่ขึ้นมานะคะ เนี่ยค่ะ ใบนี้ก็จะเป็นพระคาถาแล้วค่ะ ด้านหลังเขาก็จะมีพระคาถานะคะ ภาวนาเบี้ยแก้ แล้วก็มีพระคาถา ภาวนาประหลัดขิกของหลวงปู่กีค่ะ ตรงนี้ก็จะยันที่ลงตรงเบี้ยแก้นะคะ เห็นไหมคะ จะมียันจางๆอยู่ นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นใบภาวนานะคะ ของวัดหูช้างค่ะ ที่เมื่อก่อนมีแจกนะคะ มาแอดมินไม่แน่ใจนะคะ ว่าเขาเลิกแจกไปตอนรุ่นไหนนะคะ ปีไหน อันนี้ก็หลวงพ่อตีอายุเจ็ดสิบเก้าปีนะคะ ก็คือรุ่นหลังละ นี่นะคะ ถ้ามีโอกาสแอดมินก็อยากจะทำใบแบบนี้ค่ะ แจกให้ลูกค้าทุกท่านเหมือนกันนะคะ นี่นะคะ อันนี้เป็นใบพระคาถานะคะ ของทางวัดค่ะ อันนี้เป็นของทางวัดนะคะ ตอนนี้ไม่มีแล้วนะคะ ที่วัดไม่มีแจกแบบนี้แล้วนะ ถ้าไปเช่าที่วัดก็จะได้แต่เบี้ยแก้นะคะ เพราะว่าแอดมินก็ได้แต่เบี้ยแก้มาเหมือนกันค่ะ ไม่มีใบภาวนาให้นะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ รูปนี้ไม่มีอายุนะคะ อันนี้เขาไม่ได้ใส่อายุไว้ค่ะ ก็ไม่แน่ใจนะคะว่าออกปีไหน แต่ว่ารู้ว่าถ้าเป็นเบี้ยแก้รุ่นเก่าๆนะคะ ก็จะได้ใบแบบนี้มานะคะ ใบภาวนาแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ นี่ค่ะ ปีนั้น ปีที่หลวงพ่อตี๋อายุ เจ็ดสิบเอ็ด ปีนะคะ ก็มีออกล็อกเก็ตนะคะ แล้วก็พระวัตถุมงคลต่างๆค่ะ ที่วัดหูช้าง อ่า ได้ออกที่ตู้วัตถุมงคลนะคะ เนี่ยค่ะ เขาก็จะเขียนว่าทุกรายการ สร้างน้อยเพื่อสมทบทุนนะคะ ถมลานวัดหูช้างก็ปีนั้นนะคะ เนี่ยค่ะ ก็มีประมาณนี้นะคะ ใบภาวนาท่านใดมี ที่แอดมินไม่มีนะคะ ส่งมาให้ชมบ้างก็ได้นะคะ เนี่ยค่ะ บางท่านสะสมไว้เยอะมากนะคะ เยอะกว่าแอดมินเยอะค่ะ เนี่ยค่ะ เบี้ยแก้ของวัดหูช้างค่ะ เบี้ยดีเมืองนนท์นะคะ ท่านใดที่อยากศึกษาถามข้อมูลนะคะ ทักมาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หก เก้า เจ็ด ศูนย์ เก้า แปด สี่ สอง ค่ะ ร้านเจ๊โมบางกรวยนะคะ เครื่องรางสายวัดหูช้างแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ทางร้านเรานะคะ ปล่อยเช่าบูชา เครื่องรางสายหลวงพ่อตี๋วัดหูช้างสายเดียวนะคะ สายอื่นไม่ได้เล่นนะคะ เนี่ยค่ะ เบอร์นี้ add ไลน์ได้เลยนะคะ ศูนย์ เก้า หก เก้า เจ็ด ศูนย์ เก้า แปด สี่ สอง ค่ะ ร้านเจ๊โมบางกรวยค่ะ วันนี้ขอบพระคุณมากค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่ติดตามรับชม ฝากติดตาม ฝากกดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ